สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้เรากำลังจะเดินทางไปสนามบินสุวรรณภูมิกันนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่สนามบินหาดใหญ่นะคะ ตอนนี้เรากำลังจะเดินไปเคาน์เตอร์เช็คอินนะคะ เป็นสายการบินของไทยเวสเจ็ตนะคะทุกคน อันนี้เราเดินทางเป็นช่วงเวลา3ทุ่ม30ประมาณนั้นนะคะ นี่เราก็มาถึงจุดเช็คอินแล้วนะคะ นี่เข้าไปเลย เข้าไปเลย นี่ค่ะได้มาแล้วทุกคน อันนี้เราน่าจะอยู่ชั้น 2หรือเปล่าจำไม่ได้